ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับท่านผู้ติดตามนะครับช่อง Bell อี ยู ที ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแปลกตาเล็กน้อยนะครับเพราะว่า มาในงาน DIY นะครับสำหรับวันนี้นะครับพอดีทางบ้านผมกำลังจะทำ ลูกกรงเหล็กดัดนะครับ ก็เลยช่วงนี้ว่างๆนะครับช่วงโควิดนะครับไม่อยากจ้างช่างด้วยนะครับ ก็เลยอยากถ่ายให้ทุกท่าน ได้รับชมนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะลองทำงาน DIY ด้วยตัวของท่านเองนะครับ สำหรับ ลูกกรงเหล็กดัดนะครับตัวนี้ผมก็ได้เชื่อมไปเล็กน้อยแล้วนะครับก็คือตัววงกบนะครับ ของเหล็กดัดนะครับวันนี้จะมาถ่ายให้ดูก็คือ การทำซี่นะครับเหล็กดัดแล้วก็ เชื่อมให้ดูนะครับว่าเชื่อมกันยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากติดตามด้วยนะครับว่า จะสำเร็จหรือเปล่านะครับนะสำหรับคลิปนี้ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับตอนขั้นตอนนี้ผมจะมาแบ่งครึ่งนะครับ ด้านยาวกับด้านกว้างนะครับ หาจุดศูนย์กลางของวงกบที่เราทำไว้นะครับ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบเซนนะครับที่ผมทำไว้นะครับความกว้างร้อยสามสิบเซนนะครับ โอเคครึ่งหนึ่งนะครับก็คือหก หกสิบห้านะครับ ส่วนด้าน กว้างนะครับ ผมทำเป็นหนึ่งร้อยเซนนะครับหรือหนึ่งเมตรนะครับ ครึ่งหนึ่งก็ห้าสิบนะครับแบ่งครึ่งก่อนนะครับ อ่า ต่อไปผมจะ หาช่องว่างนะครับระหว่างซี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว กำหนดซี่นะครับนะ เดี๋ยวจะเอาแบบให้ดูนะครับแบบที่เสร็จแล้วนะครับให้ดูก่อนนะครับจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับ อ่าเรามาแบ่งนะครับผมจะเอาสิบเซนนะครับสำหรับตัวนี้นะ อ่าข้างละสิบเซนนะครับเราหาจุดกลางแล้วเราก็แบ่ง ครึ่งนะครับ สิบเซน โอเค อ่าเราแบ่งครึ่งเสร็จ เราหาขนาดซี่นะครับ หาขนาดซี่โดยวัดจากด้านในนะครับ จากด้านในวงกบนะครับว่าความยาวเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ของผมทำขนาดนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบคูณ หนึ่งร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ความยาวด้านในนะครับตัวนี้ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ความยาวด้านใน เก้าสิบหกจุดห้า เอ้ย เก้าสิบห้าจุดห้า นะครับ <laughs> สำหรับตัวนี้ ครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะวัดเหล็ก ที่ว่าเราวัดไว้นะครับ เหล็กซี่ที่เราวัดไว้นะครับ มาตัดกันนะครับสำหรับตัวนี้ ลืมบอกไปนะครับ เหล็กขนาดเหล็กที่เราใช้นะครับ สำหรับวงกบไอ้เหล็กดัดของเรานะครับ เราใช้ เหล็กกล่องนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ หกหุนนะครับ ความหนา สองจุดห้า มิลนะครับ แล้วก็ เหล็กที่เรามาทำซี่นะครับ ใช้เหล็กกล่องสี่เหลี่ยมสี่หุนนะครับ ความหนาเท่ากันนะครับ สองจุดห้า มิลนะครับ เราก็จะมาเริ่มวัดแล้วก็ตัดกันเลยนะครับ ตัวนี้เราจะทำ เราจะตัดเนี่ย ที่เราไปทำเหล็กดัดนะครับ ใช้ สองชิ้นนะครับสำหรับที่เราตัดนะครับ วัดเลยนะครับ ตามขนาดที่เราวัดไว้นะครับ หน้าต่างของเพื่อนๆเป็นขนาดเท่าไหร่ก็ ลองทำดูนะครับสำหรับตัวนี้นะ ส่วนของผมนะครับที่วัดได้ก็คือ เก้าสิบห้าจุด แปด นะครับ อ่า เราตามขนาดนี้เลยนะครับ เก้าสิบห้าจุดแปด นะครับ อ่า ส่วนตัวผมนะไม่มี ไฟเบอร์นะครับ ไม่มีไฟเบอร์นะ ผมก็เลย ใช้ฐานตัวนี้แทนนะครับ กับลูกหมูนะครับนะ อ่า ได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะ ใครที่มีงบไม่เยอะนะครับ งบประหยัดก็ตัวนี้ได้เลยครับ โอเค ตามขนาดที่เราวัดไว้นะครับ เล็งให้ดีนะครับ พยายามอย่าให้ตัวเราอยู่ตรงกับใบ ใบตัดของเรานะครับ พยายามเยื้องๆตัวไปนะเผื่อใบแตกครับ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ ด้านกว้างนะครับ เราจะใช้สองเส้นนะครับอ่าเดี๋ยวไปทำให้ดูนะครับว่ามันใช้ยังไงนะครับสำหรับตัวนี้นะ โอเคครับ ไปขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ สำหรับเครื่องเชื่อมของเรานะครับ ก็ ตัวเล็กๆนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ของยี่ห้อ Value นะครับ เอฟ ห้าร้อย นะครับ อ่าเปิดเครื่องเลยครับ ไฟ ไฟเราจะใช้ เริ่มต้นสัก สี่สิบ แอมป์นะครับ สำหรับของผมใช้ลวด ลวดเชื่อมของ ยาวาต้าครับ เบอร์ สองจุดศูนย์ นะครับ อ่า ตัวนี้เชื่อมง่ายนะครับ ใช้ใช้ไฟอ่อนด้วยนะครับ เชื่อมง่ายนะครับ แนะนำเลยครับสำหรับยี่ห้อนี้นะ โอเคครับ เราไปเชื่อมกันเลยครับ เรามาเริ่มเชื่อมกันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราใช้ลวดเชื่อมนะครับ เบอร์ สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ใช้ไฟนะครับ สี่สิบ แอมป์นะครับ อ่า สำหรับตัวนี้นะ โอเค เราจับฉากจับอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่า เวลาเราเชื่อมซี่เหล็กดัดจะได้ง่ายๆนะครับ มือใหม่นะครับ มือใหม่โอเค เราเชื่อมแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะครับ รอยเชื่อมอาจจะไม่สวยนะครับ เบอร์ใหม่นะครับนะ สำหรับตัวนี้นะ ขอแค่แน่นหนาก็พอแล้ว เวลาเราเก็บงานทาสีนะครับ เราก็ต้องใช้หินเจียเก็บงานเหมือนเดิมนะครับ สำหรับตัวนี้นะ โอเคครับ ไปขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ
อย่าเพิ่ง
อ่ะ โอเคนะครับ เมื่อเราเชื่อมเสร็จนะครับ อ่า แนวของ ซี่เหล็กดัดนะครับ ตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราเชื่อมทั้งสองด้านนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาหา ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ความกว้างของฝั่งนี้นะครับ เราจะทำเหมือนกันกับตรงนี้นะครับนะ โอเค เราจะหาแนว ของ ซี่เหล็กดัดนะครับ ตัวนี้เราวัดเสร็จเราก็ไปตัดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เอามาเชื่อมติด เดี๋ยว พอเสร็จแล้วจะถ่ายให้รับชมอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับขั้นตอนนี้ หมดเลย เราตัดเหล็ก ครบแล้วนะครับ ทั้งสี่ชิ้นนะครับ เราก็มาจับฉาก ให้ได้แบบนี้นะครับนะ ทั้งสองฝั่งนะครับนะ จับฉากให้ได้แบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็จะมาเริ่มเชื่อมกันเลยนะครับ อ่า ใช้ลวดเชื่อมเบอร์ สองจุดศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไฟ สี่สิบ เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับเราก็ เชื่อมทั้งสี่จุดนะครับเราจับฉากให้ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ โอเคครับเมื่อเราเชื่อมเสร็จนะครับอ่าเชื่อมเสร็จทั้งสี่จุดนะครับอ่าทั้งสองฝั่งเลยนะครับนะ ทีนี้ เสร็จแล้วเราจะมาหา สี่ช่องนี้นะครับขนาดของ ซี่เหล็กดัดทั้งสี่ช่องนี้นะครับนะความยาวนะครับเพราะว่าเราจะเอาแนวตั้งนะครับนะ โอเค ตัวอย่างของผมนะครับนะ หน้าต่างของบ้านเพื่อนอาจจะไม่เท่าผมนะครับเอาไปเป็นแนวทางได้นะครับตัวนี้ของผมจะ มีขนาดอยู่ที่ ประมาณ หนึ่งจุดแปด เออประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดแปด เซนติเมตรนะครับ สี่สิบเอ็ดจุดแปด เซนติเมตรนะครับเราก็ mark ไว้นะครับนะทีนี้เราก็จะไปตัดมานะครับอันนี้อ่าเดี๋ยวผมให้ดูอุปกรณ์ลับ โอเคนะครับสำหรับ ตัวนี้เราวัดเสร็จนะครับ ช่องไฟของผมนะครับจะใช้อุปกรณ์ลับตัวนี้นะครับอ่า เราทำขึ้นมานะครับจะเป็นตัวที่เราวัดช่องไฟระหว่างซี่เหล็กดัดนะครับ ของผมนะครับจะเป็นขนาดเจ็ดเซนติเมตรนะครับที่เราทำไว้นะครับเจ็ดเซนติเมตรของเพื่อนๆเป็นเท่าไหร่ก็ลองทำดูนะครับตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่ดีที่ทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับนะโอเคครับสำหรับตัวนี้จะใช้งานประมาณนี้ครับและเราก็เอาเหล็ก ที่เราตัดมามาใส่ตรงนี้เสร็จแล้วก็ตรงนี้นะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตัดเหล็กกันนะโอเคครับไปขั้นตอนต่อไปเลยนะครับอ่ะ โอเคนะครับเมื่อเราตัดเหล็ก ซี่เหล็กดัดของเรานะเสร็จแล้วนะครับอันนี้ผมจะใช้หกซี่นะครับระยะห่างนะครับเจ็ดเซนติเมตรนะครับอ่าอันนี้ตัวที่เราทำแก๊ปทำช่องไฟนะครับนะตัวนี้เราก็ มาทำอย่างนี้นะครับนะ อ่าให้เท่ากันนะครับทั้งหัว และก็ท้ายนะครับแล้วก็เอาฉากจับนะครับนะสำหรับตัวนี้จะช่วยเราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะ แนะนำเลยนะครับให้เพื่อนๆลองทำไว้ใช้ดูครับโอเคครับอ่า อืม โอเคเรามาเชื่อมกันเลยครับ โอเคนะครับ เราเชื่อมแบบนี้ทั้งหกซี่เลยนะครับ อ่าโอเค มาดูตอนเสร็จกันเลยนะครับ นะครับนะ แล้วเราก็ทำทั้งสี่ช่องเหมือนกันเลยนะครับนะ สำหรับการเชื่อมอ่าไปดูตอนที่ เชื่อมเสร็จทั้งหมดเลยนะครับนะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็เพียงแต่ ให้มาชม การเชื่อมนะครับ แล้วก็ การทำซี่ลวดเหล็กดัดนะครับ การติดตั้งเอาไว้คลิปต่อไปนะครับ หรือว่าการเก็บงานการทาสีนะครับ ไว้ติดตามคลิปถัดไปนะครับ โอเคครับ เชื่อมเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ เก็บงาน ถ้าใครชอบความสวยงามครับก็ไปซื้อดอกไม้นะครับนะ หรือว่าผีเสื้อนะครับมา เชื่อมติดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ทาสีนะครับนะ สำหรับตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านใดมีข้อสงสัยมีข้อแนะนำก็สามารถแนะนำใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับมือใหม่หัดเชื่อมนะครับนะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิป DIY นะครับ by ช่างเบลนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเบล อี ยู ที ซี ด้วยนะครับ รอยเชื่อมอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ โอเค แต่ก็แน่นหนานะครับ ถือว่าสำเร็จนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ